เนี่ย น่ากินไหมคะ อันนี้แผงยานกบอ
นก
ชุมชนบ้านห้วยยางนะคะ
ให้ไปถ่ายต้นกล้าทึกๆกันเลย
อ๋อ เดี๋ยวแซ่บพยาปิ้งเท่าไหร่ยา
20 บาทค่ะ
เอาสามไม้ เอานี้สามไม้ร้อนๆมีไส้กรอกด้วย ไส้กรอก ไส้กรอกอีสานหมูยอ นกนี่เนาะขึ้นนักอยู่เนาะพอสกินอยู่ว่าเฮ้ยนกอ่ะโดดพอสกินอยู่ว่านกอ่ะโดด ฮะ
ไปเอาปลาย้อนไปพี่บอก
ปลาย้อนเหรอ
เอาเพิ่นไม้นึง
มีปลาเค็ม ผักกาดดอง
ความบ่
เออ เนี่ยมาท่ายไปแล้ว
หืม
มาท่ายไปแล้ว ท่ายไหม
เออก็จะขอเบอร์โทรเดี๋ยวยู่ยาวอันนี้เอาขนมมันขนม เอาขนมมานี่นะ ส้มพักเป็นที่บอกวะส้มพักนะ
โอ้ยก็เริ่มเปลี่ยนน้ำมันคุณเหรอ
เอาขนมนี่ไปใส่บาตรดีกว่านี่เอาขนมไปใส่บาตรก่อน
หมดวะ
เดี๋ยวนี้เอาอันให้ข้อสักอัน
ไส้กรอกเหรอโทมจะซื้อไปดิเอา
อันนี้อันใด
มีอะไรบ้าง
โทงเขาเบิ่งไปซื้อ ผักกระจองคืองามแท้ยากันแท้ผักกระจองเราไปย่างก็
เรากินได้แต่โกยกันซื้อดูนะโกย
ไม่หรอ
บาดมือเนี่ยเอามือให้โกยมาคำบาน เรากินอาหาร
ได้แล้วเหรอโกยน่ะ เนี่ย
เทพเดียว แพ้นะ
เอาให้แม่มัดหนึ่ง มันแกเอาไปให้ไปจ่ายเงินที่ไป เอาไป แล้วอะไรมั่ง ผักกาดเนี่ยเป็นกินกับลาบเพียา มันคงไม่มีลาบเยอะ ร้านค้านี้ขายดีมาก ขายดีเก็บเงินนักไปท่าน ชุมชนบ้านห้วยยาง เศรษฐกิจดี อ่ะ เอานี่ไปให้นายยาว เอาปลาร้าด้วยขวดหนึ่ง ปลาแดะขวดหนึ่ง
ขนมหนึ่งขนม
ปลาร้าขวดหนึ่ง
15
เอานี้แตง อันนี้ด้วยมันแก้ว พี่ลิปไปดู พระมายังน่ะพระยังไม่มา แข่งได้ยังของใส่บาตรพระมีสักองค์ฮึ เอายังไม่แยกเลยพระมาแล้วแม่ยังไม่แยกของใส่บาตรเลยนะเนี่ย ไข่พะโล้ เอานี้ก็เนี่ยในพระอยากกินเนี่ยโนตัวหนอนเนี่ยเผื่อพระอยากกินเนี่ย เปียใช่บ้านไม่รู้อย่าง
แม่ไปเอาของ
อ้าว
มาเลยเด้อ
อ้วนอ้วนอย่าพูดมากอ้วนอย่าพูดมาก
เฮ้ยเลิกได้
ไปตาย
ก็เอาคืนระเบิด
เอาถือใครได้พอชักขนอกชักขยานไม่ถึง
แม่
แม่มันนะ
<laughs>
ฝรั่งปิ้งไก่
ปิ้งนี่ก็มีท่านหมดละชุดนั้นท่าน
เวลา
เบิดลาท่าชุดไหม ขายดี
ร้านนี้ขายดี
บ้านพยางอ่ะเศรษฐกิจดี ร่ำรวยปีใหม่ทุกคน พอเอ็ดงานครับนี่ไหม พ่อหน่วยพี่หลีพอเอ็ดงานครับ
โอ้เก่งมาก
ปลาเข่งตัวเท่าไหร่วะ
25
เออมีไหมไอ้ไข่
ไม่มีไข่แล้วงานนี้
มีสุกไหมเนี่ยเอาตัวหนึ่ง
เบิ้ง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 
กบก็มีอ่ะปิ้งกบก็มีอ่ะ
แล้วไอ้เบาแล้ว ปิ้งกบก็มีสุกแล้วนี่ โอ้ ไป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 
บ่เอาบ่เอาละ ไอ้บลินไอ้บลินละ
เอามาโดนมันตึงมันน้อย
โอ้ยอ้วนนอนกิ้ง
เอาปลาเข็งหรือเอาปลาอะไรปลาเข็งหนึ่งตัว น่ากินน่ากินเลือกเอา
แต่ว่าตัวนี้แล้ว
อ้าว
ตัวสุกๆมันงาคำเทโมกสีส้มมึงนะไผ่เอาให้มึงนะ โอ้ยพาวไผ่หนาวก็ไปเอาอีพาวเนาะ
เอาอันนี้แล้วกัน
หนาวก็มี
หนาวก็
หลายโมงเลยหลายคืนเลยใช่ไหม
คิดระวังกันนะย่าเท่าไหร่
ยังเดี๋ยว
อันนี้เพิ่มมี จะซื้อไปที่หมูเก่าเนี่ย
มึงกล่าวมากบอสันมึงกล่าวเป็นแพง
นี่มัน
โอ้โห
มัน
มันได้ชื่อได้
ตั้งไว้
คิดเงินเอาเนี่ยนะ
แต่พูดจับ
ย่า
ไปไหน
ช่องอันก็ โอกาสนั้นเท่าไหร่ย่าว กำลังคิดใช่ไหม ของใส่บาตรด้วยร้อยเท่าไหร่ของใส่บาตรนั่นแล้วก็มาหยิบ พวกเอาอันนั้นแล้วบอคิดแล้วบอไอ้หมูยออันนึง ที่มาหยิบทีหลัง
275ของ
โอ้ย
อันนี้ไข่
275ปลาเข่งพร้อม
เอาใส่กรอกนี่ด้วยนี่
มันแก้วด้วยนะ
พริกรวมหมดแล้ว
ตอนนี้
ไอ้ แตง
ที่รวมยัง
ตัวนี้วะ20ครับ
275
รวมทั้งใส่บาตรพร้อม
เออโอเค
แล้วสถานแต่ก็
ไส้กรอกสองอัน
ใส่ถุงให้แล้วใช่ไหม
ใส่เรียบร้อย
พี่ลิปครับไปยัง ง่ายแบบโรงเรียนพร้อมให้ห้าง
ว่าเดี๋ยวนี้ป้า
เดี๋ยวนู้อะไรอีก
น่าซื้อไส้กรอกให้อัน เล็กน้อยนะ
เอาแน่
ฮะ ไอ้ บัทยาง พี่สาวคนโตนะคะนี่พี่สาวคนโต อ้าวเดิน <laughs> ไม่ได้ยินพี่สาวคนโตไปนู่นแล้ว